ต่อไปกดครับ
ต่อไปกด
เงินรางวัลใหญ่ในปีนี้คือเบอร์1
มาแล้ว
เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้เบอร์1 หรือเปล่านะครับ
ยืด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  โอเค
รางวัลใหญ่คือเงินรางวัล
เบอร์6ลบสถิติออก
แล้วไปเป็นคุณเบี้ยวครับ
3,000 บาทนะครับ
ลำดับต่อไปคุณเบี้ยว
เออครับ
กดเลย ถ้ามีตรงกลางแล้วกดเลย
กดเลยครับ
เอ้าทำไมหกนี่วะ
มันยังไม่ครบ
อันนี้9ครับ
อันนั้นเจ้าครับ
เล่นมุกไม่ได้พี่น้อง
มาแล้วครับตอนนี้เบอร์หนึ่งยังอยู่นะครับเบอร์หนึ่งยังอยู่นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์
เบอร์7
7เบอร์7 ก๊อฟ
เบอร์ 7
แล้วก็เต้
เอาแกะของคุณติ๋มดูที่คืออะไรอ่ะ
เอาละนะครับ
อันนี้ กดแทนให้แม่ครับ
ต่อไปเป็นของคุณพัชรินกดครับ
กดได้ลองยังเบอร์7อ่ะ
เบอร์8เบอร์8เมื่อกี้ น่าจะแผนป่ะแผนเบอร์ 8คุณพัชรินได้ของคุณแผน
โอเคครับ ต่อไป
ถัดไปเป็นคุณบุญรักษ์ครับ
ลบออกก่อน
กดตรงไหน
เลื่อนลบออกก่อน
โอ้โหนี่ วันนี้ไฮเทคนะไฮเทค เฮ้ยกดเลยครับ
นี่ไงพัชริน
โอ้
เงิน 1,000
อะไรอ่ะอ๋อ
ไปกดที่ขวาทำไมนะ
น้ากดขวาน้ากดซ้ายนะกด
เอากดไปแล้ว
ผมกดให้แล้ว
โอ้
ถ้าผมกดได้เบอร์1นะก็ขอบคุณผม
จะไม่ได้เลยนะ
เย
เบอร์10
้
ไอต่อ
เบอร์ 10 ได้ของต่อ
พี่ต่ออ่ะ
นี่ครับ
เป็นลบ
แล้วต่อไปใคร
พอเบนแล้วก็
พี่เต้
เต้
ก๊อปดิ
เอาไปก่อน
ลุ้นเร็วจึ๊บ
อย่าอะไรอย่าเบอร์1ก็พอนะครับ
เบา
ว้าวโอเครอดแล้วรอดแล้ว
เบอร์3พี่เบี้ยว มอบให้ก๊อฟ
โอเค
ไหน
อันนี้
ขอบคุณครับ
นน
อาจจะก๊อฟก็เป็นเต้ใหญ่ เดี๋ยวลบออก
ไอตัวนี้มายืนลุ้นอย่าเป็นเบอร์หนึ่ง
เหลือเนี่ยไอ้พวกที่เหลือเด็กๆเนี่ยเด็กๆไม่ได้เบอร์หนึ่งหมดเลย
คนจะต้องลุ้นได้เบอร์1นะครับผมเพราะว่าเป็นเงินรางวัลใหญ่สุด
แต่ปีก่อนไม่ได้เลยเหรอกินใน
เอาไว้เต้มีติดลุ้นแล้วเว้ย
เรา
เหลืออีก1 2 3 4 5เหลืออีก5คน รางวัลต่อไปแพน
อย่าหนึ่ง ห้ามหนึ่ง
มีติดหนึ่งเว้ยมีติดหนึ่งเว้ยหนึ่งเว้ยหนึ่ง
เบา
เอสโอเค
ที่เป็นของน้องเดือน โอ้เต้แม่ง ต่อไปเป็นเต้ละ
ฉันเหรอ
ใช่เป็นภูรินแล้ว
โอเคนะครับเรามา
ทำเบิ้ลนะปีที่แล้วมึงก็ได้ของป้าแต๋วนะ
เรามาสร้างนาทีประวัติศาสตร์ไปพร้อมกัน
ได้ป้าแต๋วอีกเหรอ
เอามาเลยให้
เราดูซิว่าจะได้เบอร์หนึ่งกดได้เลยใช่ไหมกดตรงไหน
กดซ้าย
เอาไปไว้ตรงสีขาวตรงกลาง
มันจะเป็นของโดนแน่นอน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแน่นอน
เฉยๆนั่นแหละ
กดซ้าย เฮ้ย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 
Yes!
มันสร้างสถิติอีกแล้วเว้ย มันมาแทนไอ้ปอน2 ปีติด ไอ้เต้มา2 ปีติด
ไอปอน2 ปีไอเต้2 ปีไอต่อไม่ได้นะ
กล้องนี้นะครับ โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ปีแรก
อันนี้ของรางวัล
กูได้ครีมพี่วันไปแล้ว
อันนี้ของแถม
เดี๋ยว ก่อนที่รับรางวัลใหญ่เนี่ยเมื่อกี้ที่ไปซื้อของมึงคืนตังค์ป้าแต๋วยัง
อ๋ออยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
ต่อไป
อ่ะต่อไป
เอาแล้วก็ดึง
หลังจากเต้แล้วก็ต่อ
ไอ้ต่อมาดี
บอกไม่มีแรงเลย
ปอน2 ปีเต้2 ปีต่อ ต่อไป ได้ของต้องโดนแน่เลยวันนี้
ของเรายังอยู่
รู้แล้ว
เดือนกด
โอเค
เหลือเบอร์6
จะได้ของมันเองก็ต้อง
12
ได้แล้วไม่ตัดปัญหาได้ของโดน
เออ
มาส่งมอบนี้
โอเคได้ของน้อง
ตรงงอก
โดนได้ของเบอร์
แล้วทีนี้โดนได้ของใคร
9ของใครของ
เออใช่
โดนได้ของภูริน
ใช่แล้วครับ
อันไหนของภูริน
นี่
โดนได้ของภูริน
น้องโดน
แล้วอันนี้ของใครเนี่ยเหลืออยู่อันนึง
เหลืออันหนึ่งอ่ะ
ใครฝากมาจับปะเนี่ย
มีดู
น้องโดนยัง
ป้าติ๋มได้ไปแล้ว
ได้ของ
ก็ต้องเป็นของอาติ๋มเอ้ยอาติ๋มได้อะไร
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่ได้ของ ป้าติ๋มได้อะไร
ป้าแต๋วได้เอาป้าติ๋ม
อ๋ออันนั้นของแม่แม่ว่าผมก็ต้องได้อันนั้นไงเพราะแม่ผมยังไม่ได้จับเลย
ก็มึงกดให้แม่ไงเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อได้เบอร์อะไรวะอันนั้น
เอา
ได้ของต่อละ
เดี๋ยว ว่าปวดหัว
ผมไม่ได้ของน้าเบน
เอาแล้วครับ
อันนี้น่าจะเป็นของแม่ผมนั่นแหละ
ใช่
โอเค
แล้วอันนี้เป็นของใครเนี่ย
ไม่แต่ของพี่เต้อะเบอร์
นี่ของลุงเบี้ยวหรือเปล่า
ของป้าติ๋มมันน่าจะได้6ป่ะ
ไม่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยเลขของพี่เต้หายไปแต่ของพี่เต้
กูงงแล้ว เอาไปว่าอันนี้ของแม่พี่จบอันนี้ของแม่พี่จบ
ก็อาจจะ
ไม่อันนี้ก็เลข9เนี่ยของเต้
ใช่
เออ
อันนี้ของแม่พี่จบ
ใช่
อันนี้พี่ได้ของน้าเบน
เออ
อันนี้ของลุงเบี้ยวใช่ไหม
ไม่จบนะเอาไปกองใหม่
โอ้ไม่ผม
ปัญหาคือตอนที่มึงกดให้แม่
ห้ามกองใหม่
มันได้เลขอะไร
เออไปก่อนไปก่อน
อันนี้ของผม
ของดนไม่เดี๋ยวเขาโมคะไง
ได้ของแม่ติ๋ม
เดี๋ยว
อันที่เกินมานี่คือเขาต้องมาเกินมา
ใช่
เพราะงั้นรู้ไหมเนี่ยเกือบจะต้องทำใหม่แล้ว
ถึงเวลาแกะ
โอเคครับ ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ 3,000 บาท บาย